เรารัก Entertainment นั่นคือความจริง คือความบันเทิงในชีวิต และสีสันที่ขาดไม่ได้ ตั้งแต่หนัง เพลง YouTube หรือแม้แต่ตัวตลกก็ตามอ่ะ พวกนั้นคือ Entertainment และหนึ่งในสื่อ Entertainment ที่ใหญ่มากๆของโลก ทั้งในอเมริกา ยุโรป หรือแม้แต่บ้านเราเอง นั่นก็คือมวยปล้ำ ชัดเจนหน่อยก็คือ ประเภทที่เรียกว่า Pro Wrestling ซึ่งแปลกนะ Wrestling ปกติมันคือมวยปล้ำจริงๆอะแต่พอเติมคำว่า Pro แม่งไม่ได้หมายความว่ามวยปล้ำจริงจัง แต่มันคือการแสดงอะโดยผมจะเจาะจงไปที่ WWE เป็นหลักแล้วกันเพื่อความง่ายอะและส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครไม่รู้แล้วละมั้งแต่ว่าใช่มวยปล้ำแม่งคือการแสดง Undertaker ไม่ใช่สัปเหร่อว้าไปว้ามาได้ และเคนไม่ใช่ปีศาจจากนรกด้วย เชื่อก็บ้า ตอนเด็กๆอ่ะเด็กจัดๆเลยผมนึกว่าแรนดี้ออตันมัน RKO ทะลุตึกได้อ่ะแต่ถึงมันจะปลอมนะ แต่มันก็ต้องปลอมได้สุดจริงๆอ่ะถึงขั้นที่แฟนเต็มสนามขนาดนี้ มี fanbase เยอะขนาดนี้ คือมันสุดมากในยุคหนึ่งของมันอ่ะ ยิ่งกับ WWE ที่เป็นพี่ใหญ่ที่สุด คือมันเป็นที่ที่เดียวที่สามารถทำให้นักสู้หน้ากากงัดกับยูทูบเบอร์ได้ มีคนที่ฉายาคืองูพิษ มีคนที่คิดว่าแขนตัวเองเป็นงู และมีคนที่เอางูมาเล่นจริงๆอ่ะ อีกนิดนึงมันจะจัดอยู่ในหมวดไซไฟแล้วนะ แถมในบ้านเราอ่ะ ผมเกิดไม่ทันนะ แต่ก็ได้ยินชื่อเสียงมาเยอะมาก ในยุคที่ WWE มีผู้บรรยายไทยเป็นน้าติง เดี๋ยวนี้หาดูยากมากแล้วที่แบบยังอัดไว้อยู่นะ แต่ผมเคยได้ยินมาบ้าง แล้วก็เชื่อว่าเออน้าแกพากย์สนุกจริง สนุกกว่าต้นฉบับอีกอะบวกกับตอนนั้นอะมันยังแปลกกับบ้านเรามาก แถมพวกช่องทีวีก็กำลังบูม ไม่แปลกเลยที่คนจะจำกันเยอะขนาดนี้ แต่ว่าพอตัดมาในยุคนี้ผมว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมาก เด็กรุ่นนั้นโตขึ้น รุ่นใหม่ก็มาแทน ยุคนี้คือเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันปลอม งั้นจะไปดูทำไมอะคุณลองค้นดูก็ได้ว่า influ ที่ดูมวยปล้ำส่วนใหญ่หรือทำเกี่ยวกับเรื่องมวยปล้ำอะจะอายุไม่ 20 ก็ 30 กว่าไปแล้ว ผมไม่ได้หมายความว่าเขาแก่นะ แต่คือช่วงนั้นอะมันจะคาบเกี่ยวกับช่วงน้าติงพอดี พอหลังจากหมดไปอะคนก็ไม่ได้ใส่ใจกีฬานี้เยอะมากนัก แล้วก็ลิขสิทธิ์ในไทยอะไม่มีแล้ว เราเลยจะไม่ค่อยได้เห็นแบบ influ ที่เป็นวัยรุ่นมากๆอะจะมียุค Netflix นี่แหละที่เริ่มพอมีขึ้นมาละ แล้วผมบอกเลยนะว่าบทปีมันผ่านมาแม่งห่วยชิบหาย ผมเลิกดูไป2ครั้งอะตอนม.2 รอบนึงแล้วก็กลับมาดูจริงจังอีกทีตอนโคดี้ได้แชมป์อะผมตามดูทุกอาทิตย์จนแบบมันไม่ไหวอะแถมนักมวยปล้ำดีๆมีเยอะนะแต่ไม่ยอมใช้กันจนเลิกดูไปเถอะ ที่หมายถึงคือผมเลิกตามแบบรายสัปดาห์แค่ว่าตามข่าวเป็นระยะระยะเฉยๆอะแล้วทีนี้บทไม่ดีปล้ำก็พลาดกันบ่อย แถมจะแพ้ชนะยังไงมันก็คือสคริปต์งั้นเราดูมวยปล้ำไปทำไมอะ ซึ่งนั่นเป็นคำถามที่ดีมาก เอาจากปากผมเลยนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาดูตอน 5 ปีที่แล้วเอง ลองคิดดูแล้วกันว่ามันคุ้นหรือเปล่าที่มันมีบท มีการแสดง มีนักแสดง มีการจัดฉาก และมีตอนจบ ใช่ มันก็เหมือนหนังนั่นแหละ มันมีฉากต่อสู้ปลอมๆเหมือนกัน ที่สุดท้ายถึงเราจะรู้ว่ามันปลอม แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครจะชนะ ซึ่งมันคือข้อแตกต่างที่เราจะไม่ได้เห็นนอกจากกีฬาอื่นเลย เราคงไม่ได้เห็นคาบิบอยู่ดีๆไประเบิดบ้านคอนเนอร์แมคเกรเกอร์เล่นหรอก แต่ในนี้มีสิทธิ์อยู่ เราได้ความยิ่งใหญ่และความสนุกแบบนั้น แถมสำหรับหนังถ้าบทมันพลาดแล้วคนดูไม่ชอบ ก็ทำอะไรไม่ได้แค่รอแก้ตัวภาคหน้า ถ้าโชคดีนะ แต่มวยปล้ำมันแก้บทกลางคันได้ ซึ่งแม่งก็ไม่ค่อยทำกันหรอก บวกกับหนึ่งข้อใหญ่ๆเลยนะที่ผมรู้สึกเองเลยก็คือแม่งเท่ชิบหาย คือผมจำได้ว่าแว็บแรกที่ผมรู้จักก็คือกีฬาห่าอะไรไม่มีเพลงเปิดตัวนักกีฬาด้วยวะ ซึ่งก็เป็นอีกครั้งที่แต่ก่อนดีเดี๋ยวนี้อย่างหมาทำกันแต่แรปเทคโน แต่ช่างเหอะส่วนใหญ่มันเท่ เดินออกมาจากอุโมงค์แล้วมีเพลงตัวเองเล่นตอนเดินออกมา มันเท่เป็นบ้าเลย ยิ่งกับศึกประเภทพวก Royal Rumble อ่ะ มันคือแมตช์พิเศษที่นักมวยปล้ำ30 คนเข้ามาสู้กันในสังเวียนเดียว แต่จะปล่อยมาทีละคน ซึ่งเราจะไม่รู้เลยว่า 30 คนนั้นจะมีใครบ้าง จะรู้อีกทีก็คือตอนเพลงเขาขึ้นนั่นแหละ แล้วมันจะเซอร์ไพรส์มากถ้าแบบแม่งเป็นหน้าเก่าๆที่เราไม่ได้เห็นมานานแล้วอะเช่นตอนเอจกลับมานี่โอ้โหลั่นสนามเลยอะเสน่ห์ในสังเวียนของมันก็คือ เราจะได้เห็นการประชันฝีมือปล้ำและกระบวนท่าพิสดารที่หาไม่ได้แล้วที่ไหน Swanton Bomb กับ Starship Pain เป็นต้น พวกเขาไม่ได้สู้เพื่อให้อีกฝ่ายบาดเจ็บจริงจัง แต่แค่สู้เพื่อ entertain คนดู เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ยังคงเป็น entertainment ซึ่งการที่มันดังขนาดนี้ได้ก็แปลว่ามันสำเร็จในเรื่องนั้นแล้ว มันสร้างความรักให้เด็กๆด้วย เพราะว่านักมวยปล้ำที่ยังดังส่วนใหญ่อะเขาไม่ได้อยู่ดีเห็นมันน่าสนุกก็เลยอยากมาเป็น เขาพวกนี้ฝันอยากจะเป็นนักมวยปล้ำกันตั้งแต่เด็กแล้ว คอยฝึกร่างกายฝึก skill พูดไต่จากชมรมเล็กๆขึ้นมาค่ายใหญ่และโด่งดังในที่สุด ถ้าให้ตอบอีกครั้งว่าทำไมมวยปล้ำถึงมีคนดู เพราะมันโคตรมันเลย ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในช่วงยุคโหดของมันอย่าง Attitude แล้วอะแล้วก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกแบบเทสโทสเตอโรนพุ่งแบบพวกมวยสากลหรือว่ามวยกรงอะแต่มันก็ยังมีความมันแบบอื่นที่ให้เราได้เห็นอยู่ อีกหนึ่งข้อดีของกีฬานี้ก็คือสำหรับคนที่ออกกำลังกายทั้งชายและหญิง ก็คือมันเป็นที่ที่ดีมากๆ ที่จะช่วยให้เราเห็นเป้าหมายร่างกายที่เราอยากได้ เพราะนักมวยปล้ำเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแค่พวกปั๊มยาตัวล่ำบึกกันแล้ว มันหลากหลายมากตั้งแต่ผอมแห้งไปยันตัวใหญ่กว่าม้า เลือกเอาได้เลยว่าอยากได้เหมือนคนไหน แต่รู้นะไหมมันมีอย่างหนึ่งที่รำคาญใจผมแล้วก็แฟนๆอีกหลายคนเลยที่ผมอ่านมานะ ทั้งไม่ว่าจะ WWE aew หรือค่ายอื่นๆก็ตามอ่ะ ก็คือมันมีปัญหากันบ่อยมาก บ่อยจนเบื่อ ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งจะไปปักอยู่กับเรื่องบท จับคนเก่งมาตีกับคนปล้ำไม่เป็น ไอ้แบบเนี้ยมันไม่ได้ช่วยให้คนไม่เก่งอ่ะดีขึ้น แต่มันให้ความรู้สึกกับเราว่าไอ้คนที่เก่งอ่ะมันควรจะไปอยู่กับคนที่เก่งมาพอกันไหม ให้มันมันๆไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ เขาเคยเขียนบทดีๆได้นะ แบบว่าตอนปั้นคนที่เป็นแชมป์โลกอ่ะ แต่มันก็ยังมีความห่วยอยู่ในสมาคมอยู่ตลอดเลยอ่ะ แถมพวกเนื้อเรื่องห่วยๆแม่งก็ชอบลากด้วยนะ บางทีเป็นปีอ่ะ บางทีลากยาวมาจนมันไปเกลียดกันจริงๆอ่ะ และเรื่องนี้ด้วย คือไม่รู้เป็นอะไรกันแบบว่านักมวยปล้ำอ่ะ ดราม่านอกสนามโคตรเยอะ เดี๋ยวไอ้คนแก่ๆที่แม่ง retire ไปแล้วแม่งมาด่าพวกหนุ่มๆ แล้วเดี๋ยวไอ้พวกที่เล่นอยู่แม่งก็กวนตีนใส่ คือมึงตั้งใจทำงานเป็นปะ แล้วก็เรื่องของการถือแชมป์ บางทีสร้างเนื้อเรื่องมาเป็นปี ให้ไอ้นี่คว้าแชมป์ได้ แล้วอาทิตย์หน้าแม่งเสียควายๆไปให้คนที่ตัวใหญ่ล่ำบึกกว่ามันอะบางคนถือแชมป์ไม่ถึงชั่วโมง เดี๋ยวนี้แค่ปีนึงก็เก่งแล้ว ไอ้โรมันน่ะถือคนเดียวยาวๆเลย3ปี และหนักที่สุดเลยที่เป็นสาเหตุที่ผมเลิกดูจริงจังไปตอนนั้นอะคือมันเอาแต่เล่นนอกกฎเอาพวกมารุมจนเขายกเลิกแมตช์อยู่นั่นน่ะคือแบบเฮ้ยรอดูมาเป็นเดือนสุดท้ายกูก็ยังไม่รู้อีกเหรอว่าใครเป็นคนชนะและอีกครึ่งหนึ่งมันจะไปอยู่กับการบริหารซึ่งอันนี้ผมเน้นไปทาง WWE เป็นหลักเลยนะไม่ว่าจะเป็นการจัดแมตช์คนแก่เพื่อให้คนรวยมาดูดันนักมวยปล้ำจากศูนย์ฝึกขึ้นมาแล้วไม่ยอมปั้นไอคนที่เก่งๆจากที่อื่นมาที่นี่ก็กลายเป็นตัวตลกเฉยแต่ข้อดีก็มีนะเช่นการทำให้นักมวยปล้ำหญิงมีบทบาทที่ดีขึ้นในเชิงของมุมมองและคุณภาพจนบางคู่อ่ะผมว่าสนุกกว่าดูคู่ชายอีกก็ดีแล้วอ่ะแม่งยุคเก่าทำอย่างกับหนังโป๊และในหลายครั้งถึงจะแย่แค่ไหนพวกเขาก็ฟื้นตัวได้ aew นี่ก็เริ่มกลับมาละส่วน WWE นี่ไม่ชัวร์เหมือนกันอะไม่ได้ตามหนักมานานแล้วอะแต่เราคงหนีเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งไม่ได้ก็คือไม่รู้มันยากตรงไหนที่จะแค่จัดงานอำลานักมวยปล้ำให้มันดีๆอะเท่าที่ผมจำได้นะคือมันส่วนใหญ่อะออกมาแย่มากกว่าดีซึ่งก็ไม่ควรอะถ้ามันจะเป็นการเขียนบทอะและคนล่าสุดที่โดนก็คือ john cena นักมวยปล้ำที่โด่งดังที่สุดในยุคของเราวันอำลาของเขาดันได้อยู่ในศึกเล็กๆไม่ใช่งานใหญ่ประจำปีและถึงยังมีความซึ้งที่ตาจอนแกมอบให้เราแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะทั้งที่แมตช์ก่อนหน้าแกก็ดีนะผมเคยโคตรเชียร์ในตัว Triple H เลยแต่ว่าผมไม่ไหวจริงๆอ่ะนั่นแหละถ้าลองย้อนหัวข้อกันอ่ะไอ้พวกนี้เนี่ยแหละอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไม่ดูมวยปล้ำไม่ก็เลิกดูกันอะสุดท้ายนี้ถึงมันจะมีดราม่าเยอะหรืออะไรก็ตามมวยปล้ำมันจะมีมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่งกับเราเสมอ และกับคนที่รักมันคุณสงสัยปะล่ะว่าคนที่ตามมันตั้งแต่เด็กอะถึงมันจะแย่แย่แย่ขนาดไหนอะทำไมเขายังดูอยู่เพราะว่า แค่เราได้เห็นนักมวยปล้ำที่เราชอบใส่ท่าเท่ๆใส่คู่ต่อสู้มันก็พอแล้วที่จะมอบความสุขให้เรา เรามีนักมวยปล้ำเยอะมากที่ก็น่าจะเป็นคนโปรดของคุณด้วยชัดๆก็ john cena กับเดอะร็อกตัว meta ยุค 2010 เลยโรมันเรนถึงคนจะไม่ชอบมันข้อหาบทมันอวยนะแต่ตั้งแต่มันเป็นตัวร้ายอ่ะผมว่ามันปล้ำดีขึ้นมันพูดดีขึ้นแล้วก็มันเท่ขึ้นอ่ะผมโคตรชอบเลยไอตอนมันถือ3แชมป์อ่ะแม่งโคตรเท่บร็อกเลสเนอร์นี่ก็ตำนานแต่ก็ปล้ำปีละครั้งเน้นรับตังค์ไปทำกับข้าวอ่ะแรนดี้ออตันที่ไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปถ้าไม้ตายแกคือคนเดียวที่แม่งกดได้ทุกที่ทุกเวลาเอชก็ปล้ำมันชิบหายเลยในยุคนึงอ่ะฉาก spear กลางอากาศยังเป็นหนึ่งในวันที่ iconic มากๆของวงการทีนี้ลองบอกนักมวยปล้ำที่คุณชอบมาในคอมเมนต์ได้นะครับผมไม่น่าทำคอนเทนต์มวยปล้ำอีกแล้วล่ะแต่ถ้าของผมนะมันมีอยู่คำตอบเดียวมาตลอดและผมคิดว่านิสัยส่วนหนึ่งของผมน่าจะได้มาจากเขาด้วยมั้ง นั่นก็คือ cmpunk ผมชอบทุกอย่างกับตัวเขามากวิธีปล้ำดุดันวิธีการใช้ชีวิตแบบไม่สูบไม่ดูดไม่ดื่มแต่มีเรื่องและฝีปากในการพูดของแกแม่งไม่มีใคร top ได้จริงๆยันทุกวันนี้ผมก็ยังคิดแบบนั้นอยู่น่าถึงมันจะมีดราม่าตกปีละ 2-3 ครั้งเกี่ยวกับตัวแกซึ่งตอนนี้ก็เพิ่งมีใหม่มาอีกผมก็ยังรักมันอยู่อ่ะแกขี้กวนตีนดิไอ้นิสัยเสียกับอีโก้ผมก็น่าจะได้ไอ้นี่มานี่แหละ เขาเคยออกจาก WWE ไปรอบนึงซึ่งผมตามข่าวแกแบบ 2-3 ปีเลยอะว่าแกจะกลับมาหรือเปล่าแต่แม่งก็เงียบกริบจนปี 2022 อะที่แกตัดสินใจกลับมา aew ผมยังจำความรู้สึกตัวเองได้อยู่เลยว่ามันเวอร์ขนาดไหนอะ นั่นแหละมนต์เสน่ห์ของมวยปล้ำอะสมกับฉายาบนหลังเสื้อเขาแหละ เพราะ john cena อาจจะเป็น The GOAT แต่ว่าเขาคนนี้คือ the best in the world สุดท้ายนี้อีกครั้ง ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง และดูแลตัวเองดีๆนะครับ เจอกัน